ล่ะคราวนี้เรื่องของมาตรา 112 ก็ต่อเนื่องมาจากตอนช่วงกลางวันเนี่ยนะคะที่เป็นอีกหนึ่งวิบากกรรมนะคะของคุณทักษิณชินวัตรนะคะที่ได้เคยพูดเอาไว้นะคะที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของมาตรา 112 ดูความเคลื่อนไหวจากทั้งด้านของคปท.สปปส.แล้วก็กองทัพธรรมที่รวมตัวกันยื่นเอกสารจี้อัยการสูงสุดเร่งรัดส่งฟ้องมาตรา 112 ทักษิณนะคะโดยย้ำว่าต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดไม่ควรทำให้เกิดข้อครหาว่าอัยการสูงสุดช่วยเหลือเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ต้องหาเป็นพิเศษนะคะ ไปที่สำนักงานอัยการสูงสุดค่ะเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.นะคะได้ร่วมกับศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือสปปส.และกองทัพธรรมซึ่งนำโดยนายพิชิตชัยมงคลแกนนำคปท.นายอานนท์กลิ่นแก้วประธานสปปส.ยื่นเอกสารเร่งส่งอัยการให้ ส่งฟ้องนะคะเร่งอัยการนั้นให้ส่งฟ้องมาตรา 112 นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีโดยมีนายนาเคนทองไพรวันรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเป็นผู้รับหนังสือนะคะอันนี้ของ ความเคลื่อนไหวนี้คุณพิชิตก็เลยบอกว่าจากการที่อัยการสูงสุดนั้นได้เลื่อนการมีคำสั่งทางคดีนายทักษิณผู้ต้องหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 จากวันที่ 3 เมษายนมาเป็น 29 พฤษภาคมนี้ซึ่งระบุว่าพนักงานสอบสวนส่งผลการสอบสวนเพิ่มเติมตามที่อัยการสูงสุดนั้นมีคำสั่ง ยังไม่ครบถ้วนนะคะการใช้สิทธิ์ในการขอความเป็นธรรมและการใช้สิทธิ์ในการชี้แจงข้อกล่าวหาเป็นสิทธิ์ทางกฎหมายที่สามารถดำเนินการได้แต่ก็ที่ผ่านมานะคะพวกเราเห็นว่าการใช้สิทธิ์ทางกฎหมายของนายทักษิณเป็นเพียงข้ออ้างในการถ่วงเวลาเพื่อขยายเวลาคดีออกไปให้นานที่สุดเท่านั้นทั้งที่นายทักษิณสามารถจะชี้แจงข้อกล่าวหาตามประมวลตามกฎหมายได้ก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะ
โดยการดำเนินการทางคดีนะครับเพื่อให้เกิดมาตรฐานเดียวกันกับบุคคลอื่นที่ถูกตั้งข้อกล่าวหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งเป็นความผิดที่กระทบความรู้สึกประชาชนชาวไทยจึงมีความจำเป็นต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดไม่ควรทำให้เกิดข้อครหาว่าอัยการสูงสุดได้ช่วยเหลือหรือเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ต้องหาเป็นพิเศษเพราะก่อนหน้านี้อัยการสูงสุดเคยมีมติสั่งฟ้องไปแล้วการขยายเวลาให้สอบสวนข้อเท็จจริงเพิ่มเติมก็ได้ดำเนินการมาแล้วข้อเท็จจริงทางคดีจึงน่าจะได้ข้อสรุปในการมีคำสั่งทางคดีทันที ที่ผ่านมาสำนักงานอัยการสูงสุดได้ออกมาชี้แจงการดำเนินการตามกฎหมายต่อกรณีนายทักษิณว่าจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดโดยคำนึงถึงสิทธิ์ของผู้ต้องหาตามกฎหมายนั้นกลุ่มคปท.รวมถึงสปปส.และกองทัพธรรมเห็นว่าการที่ผู้ต้องหาร้องขอความเป็นธรรมเพื่อต่อสู้คดีนั้น ขอเรียนต่ออัยการสูงสุดประกอบการพิจารณา ว่ากรณีนายทักษิณได้กระทำความผิดและมีการร้องทุกข์กล่าวโทษโดยกองทัพบกเพื่อให้พนักงานอัยการเป็นผู้ดำเนินการตามกฎหมายการแจ้งข้อกล่าวหานั้นพนักงานอัยการได้รับเรื่องและมีการดำเนินการเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมโดยชอบแต่ผู้ต้องหากลับหลบหนีอยู่ต่างประเทศไม่เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาเอง การร้องขอความเป็นธรรมของผู้ต้องหานั้นเป็นการยื่นเรื่องยื่นร้องขอความเป็นธรรมที่มาจากผู้ต้องหาหลบหนีและไม่เคารพกระบวนการยุติธรรมของไทยมาตั้งแต่ต้น
ค่ะส่วนการยื่นขอร้องขอความเป็นธรรมนะคะในวันแจ้งข้อกล่าวหาต่อหน้าอัยการนั้นเป็นเพราะว่าผู้ต้องหาไม่สามารถหลบหนีได้อีกเนื่องจากตกเป็นผู้ต้องขังเด็ดขาดดังนั้นการยื่นร้องขอความเป็นธรรมดังกล่าวจำเป็นที่พนักงานอัยการต้องพิจารณาพฤติการผู้ต้องหาที่มีการหลบหนีมาประกอบความเห็นในการพิจารณาการร้องขอความเป็นธรรมด้วย และการหาข้อเท็จจริงทางคดีและการรวบรวมพยานหลักฐานน่าจะเสร็จสิ้นและหาข้อยุติได้แล้วเนื่องจากว่านายทักษิณได้ยื่นขอความเป็นธรรมและทางอัยการสูงสุดได้ให้โอกาสในการชี้แจงข้อกล่าวหาไปแล้วเมื่อพิจารณาจากข้อกล่าวหารวมระยะเวลาที่ผ่านมาก็เห็นได้ว่า ข้อเท็จจริงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เป็นอย่างอื่นเพื่อให้เกิดการพิจารณามีคำสั่งของอัยการสูงสุดที่เป็นมาตรฐานเดียวกับบุคคลอื่นโดยกล่าวหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เราเห็นว่าอัยการสูงสุดต้องรีบมีคำสั่งทางคดีตามหลักฐานที่กองทัพบกได้เป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษนายทักษิณโดยเร็วที่สุดทั้งนี้นายนาเคนได้กล่าวว่าวันนี้ได้รับเรื่องที่ทางกลุ่มคปท.สปปส.และกองทัพธรรมยื่นมาแล้วจะรีบนำเสนอให้กับอัยการสูงสุดเพื่อพิจารณาต่อไป